หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการม.ก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงก็ดูไม่ เบื่อ
เกษตรกรเลิศเหลือ
ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม
ๆเกษตรนี่หล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย
ๆเกษตรกรแม่เอ๋ย
ถ้าได้ชิดเชยกินเนยฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธหกนาฬิกาสามสิบนาทีแถวเจ็ดนาฬิกาหกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรกู้วันพุธหกโมงครึ่งแผ่วเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้ก็คงจะมาพร้อมกับทีมงานจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนนะเจ้า ก็มีท่านผอ.มาโนชบัวองค์ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส.ดูแลอยู่ แล้วก็ตังท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ดอกเตอร์ภพพรเศรษฐปรึกษา ก็ดูแลนะเจ้า แล้วก็ร่วมผลิตรายการตัวกัน ที่จะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร เชื่อมโยงการผลิตทางด้านการเกษตร สู่แผนธุรกิจทางด้านการเกษตรให้กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมประชาสัมพันธ์ก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์อิมพิทักษ์ที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบสามและเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบแปดนะเจ้าร่วมเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เตื้อนี้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวจกสิกิจผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุมก.ร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นนะเจ้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณธนพัฒน์เหนียวแน่นนะเจ้าเกษตรกรลูกค้าธกส สาขาเด่นชัยจังหวัดแพร่นะเจ้าเป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรหมู่สองก็อยู่เลขที่หกสิบสองทับหนึ่งหมู่แปดตำบลปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เจ้ามาอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่ากับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเจ้าซึ่งคุณธนพัฒน์เหนียวแน่นก็เป็นลูกค้าธกส.สาขาเด่นชัยจังหวัดแพร่เจ้าสวัสดีเจ้าคุณธนพัฒน์เจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้าคุณธนพัฒน์เนาะเจ้าเป็นนายพ่องการรวมกลุ่มน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรของเฮาหมู่สองนะเจ้ารวมกลุ่มกันกับมาเมินและก็เจ้ามีที่มาจะใดแล้วก็การดำเนินงานของกลุ่มเฮาในเรื่องการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเป็นจะใดพ่องเล่าฮื้อเกษตรกรป้าอุ้ยแม่อุ้ยทางวิทยุมก.เกษตรศาสตร์ภาคเหนือเฮาสักหน่อยเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้าข้าเจ้าพลพัฒน์เหนือแน่นนอกประธาน กลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาล หมู่สอง ที่เรารวมกลุ่มกันเนี่ยก็เข้าว่า ช่วงก่อนน้ำเจ้าหน้ามาฟังอย่างเนี้ย คือน้ำบกกับ การใช้จ่ายในการทำการเกษตร ทั้งพืชไร่พืชสวน ไร่นา ก็มีการรวมกลุ่มกันเกิดขึ้น ทีนี้บาดาลเป็นก็มาส่งเสริมนะคะเนาะก็ได้เป็นกลุ่มบาดาลขึ้นมา มีน้ำพอใช้ สำหรับกลุ่มประมาณ สี่ร้อยกว่าไร่ถึงห้าร้อยเนาะ แต่เราจะเน้นเน้นน้ำที่เกิดประโยชน์ที่สุด คือใช้พืชหมุนเวียนที่ใช้น้ำน้อย เพราะเราจะทำการเกษตรได้หลายๆอย่าง เช่นปลูกผักสวนครัวปลูกข้าวโพด ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เพื่อว่าใช้ประโยชน์ให้ถึงที่สุดละค่ะเพราะช่วงนี้มันต้องใช้น้ำประทัง เพราะว่าปุ๋ยแพงเหลือสูง ต้องใช้น้ำเยอะๆค่ะเพื่อประทังให้พืชเจริญเติบโต แต่ปุ๋ยก็ต้องใช้เหมือนกัน
<laughs> เจ้า
<laughs> เจ้า
เจ้า ปุ๋ยแปลงก็ยังต้องใช้อยู่เนาะ
ตอนนี้ เจ้า
เจ้า
เจ้าปุ๋ยก็ต้องปรุงน้ำน้ำต้องปรุงปุ๋ยเนาะถ้าบ่มีน้ำปุ๋ยก็บ่ละลายละ
แม่น <laughs> เจ้า
เจ้า
ก็เลยต้องรวมกลุ่มกันเนาะ
เอ
เพราะว่าน้ำมันเคียงอีเนาะแต่ก่อนตอนนั้นนะเจ้า
เจ้า น้ำมันเสียเจ้า
ตอนนี้
ก็รวมกลุ่มกันเนาะแล้วจะทำยังไงบริหารจัดการให้ เกิดประโยชน์ที่สุดบ่ให้น้ำได้รั่วไหลเนาะนะ ช่วงด้านบนมันก็จะเป็นพืชผักสวนครัวพอปลูกไปแล้วปุ๊บน้ำมันก็จะไหลลงนะ เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้ต่อไปอะค่ะ
อืม
การใช้น้ำต่อลูกบาศก์มันก็ ราคาปริมาณราคามันก็ลดลงเนาะประหยัดส่วนนั้นไปได้ค่ะ
เจ้า ตอนนี้กลุ่ม กลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรที่คุณธนพัฒน์เป็นประธานนี้ สมาชิกมีกันหลายกับเจ้า
สมาชิกนี่มีประมาณสามสิบกว่ารายค่ะ
เจ้า เป็นในพ่องส่วนใหญ่ปลูกพืชอะหยังแหมพ่องนอกจากพืชผักสวนครัวเนี่ยนาแล้วเจ้า
ก็จะมี พวกไม้ผลยืนต้นนะคะเนาะ
เจ้า
เพื่อเออ ตัวนี้มัน เกษตรกรเนี่ยเป็นก็สรรหาส่วนต่างๆมาหนึ่งเพราะว่าเขาประสบปัญหาหนึ่ง คือการใช้น้ำใช้ปุ๋ยและราคาของ สินค้าเนาะอย่างข้าวเนี่ยเป็นตกตามราคาตามลงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นก็มาเปลี่ยนหันเหว่าคือเศรษฐกิจอะไรได้มั่งมาเปลี่ยนแปลงกันไปตาม สภาพของพื้นที่ละค่ะ
เจ้า ของเฮานี่ปลูกผักเป็นส่วนใหญ่ไอ้เนาะกับข้าวไอ้เนาะผักสวนครัว เจ้า
ค่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็น
ไอ้นี่ปลูก
เจ้า
ผักครัวเนาะปลูก พริกพ่องอย่างพ่องเจ้า
เจ้า
ถ้าตั้งตั้งไหนสนใจที่จะทำซอสทำพวก เครื่องจิ้มเครื่องอย่างเงี้ยค่ะติดต่อมาทางเราได้ค่ะเพราะเรามีน้ำเพื่อ คือเกษตรกรเขาปลูกได้ผลิต
เจ้า
ได้ค่ะ
เจ้า ส่วนใหญ่พริกที่เราปลูกนี่เป็นประเภทไหนพ่องกับเจ้าคุณธนพัฒน์ที่เราปลูกกัน
เป็นพริกอ่า ตกตกพริกทำซอสนะคะพริกเขียว
พริก เจ้า
พริกพริกบ้านเราทำพริกหนุ่มเนาะ
เจ้า เจ้า
พริกพริกจินดาพริกแดงพริกเผ็ดๆอะค่ะ
อ๋อ
จากประเภทนี้ค่ะ
เจ้า อันนี้ก็เป็นพืชอันใจอายุบ่นักบ่เมินได้เนาะก็เก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะ
ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
เป็นพริกเป็นหลักเนี่ยเจ้าเนาะตังบนแล้วก็ตังลุ่มมาก็เนี่ยนาปลูกข้าวพยายามใจน้ำเจ้า
ค่ะ ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเจ้า
แล้ว
ข้าวโพดหลังนา
แล้วก็กลุ่มผู้ใจน้ำเฮานี่เฮาแบ่งกันใจน้ำกันอย่างใดพ่องอะเจ้า ส่วนใหญ่น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเฮาเนี่ยเจ้า
อ๋อ จะแบ่งกันเป็นเป็นเป็นโซนหมุนเวียนไป ละอาทิตย์ต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือคือเพื่อว่าไอ้บ่มีได้ค่าน้ำ ไอ้หนึ่งอาทิตย์ในของโซนกลุ่มนึงอาทิตย์ที่สองก็พักมาอย่างเงี้ยเป็นเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆอะค่ะ
เจ้า
แต่ละคนก็จะครบรอบของการใช้น้ำ ไอ้ตีนาไอ้ตีตีดอนดอนก็ใช้น้ำไปก่อนแล้วก็ให้มันไหลลงไปของน้ำลุ่ม มันก็จะใช้ประโยชน์ได้กันหลายๆอย่างอะค่ะ
จ้ะ เจ้าอ๋อแล้วก็อัน เฮามีการ บริหารจัดการมีการประชุมกันก็ว่า อันจะบริหารจัดการหยังจะได้ก่อนที่เราจะแบ่งน้ำไปเป็นสายเป็นเส้นเนี่ยเจ้า
มีค่ะเขาก็จะตอนที่เขาจะแบ่งหน้าหรือว่าเทียบตาการบริหารอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีการทดลองการใช้มีการประชุมกันก่อนแล้วมีการทดลองการใช้งานตามความเป็นจริงอะค่ะ
เจ้า เจ้า และในส่วนธกสเปิ้นเข้ามา เป็นพี่เลี้ยงเฮาจะได้พ่องกับเจ้าเรื่องการบริหารจัดการน้ำบาดาลคือสอดคล้องกับการปลูกพืชเจ้า
ธกส เจ้าธกส คือ เขาจะเป็นเรื่องเราตั้งแต่เริ่มแรกที่อยากเขาตั้งขึ้นมาเนาะเขาก็จะมาดูของกลุ่ม ดูปริมาณน้ำดูความต้องการราคาเหลืออย่างต้อง ดูแล้วว่าคุณ คือคำแนะนำเราเนาะ ในด้าน วิชาการและเงินทุนนะคะ
เจ้า ตึงวิชาการตัวมีเป็นแหล่งทุนให้เฮาตัวไอ้เนาะเจ้าเจ้า
ฮัลโหล
เจ้าปรึกษาเปิ้นได้เนาะเจ้าเนาะ
ค่ะ
เจ้าตึงวิชาการเนาะจะปลูกพืชอะหยังให้มันเหมาะกับเปิงกับบ้านเฮาเอ้เนาะเจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วจะมาอีกอย่างหนึ่งการการที่เราจะปลูกเราต้องมีตลาด
เจ้า เจ้า
เราต้องมีวัตถุประสงค์ว่าคุณปลูกไปแล้วคุณผลิตวัตถุดิบไปแล้วคุณมีที่รองรับในการค้าขายหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีที่ออกหรือเปล่า
อืม
ปลูกขึ้นมาแล้วขายได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า อ๋อมันต้องเอาตลาดนำการผลิตเนาะเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เจ้าเรื่องของการตลาดนี่เปิ้นเข้ามาช่วยดูแลเฮาพ่องกับเจ้าตังธกส เป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำกับเจ้า
ก็มีเจ้า
ก็แผนการตลาดเนาะการเพิ่นฮ้องหยาแผนธุรกิจอีเนาะเจ้า
เจ้า
อือฮึเจ้า
ทุกอย่างมันก็มีต้นน้ำ
เจ้า
ปลายน้ำเนี่ยค่ะกลางน้ำปลายน้ำทุกอย่างมันต้องมีอะค่ะ
เจ้า เจ้า ก็
ตั้งแต่ เป็นให้คำแนะนำทุกอย่างอะค่ะแล้วก็ให้ ความสนับสนุนอยู่ที่เรามีความพร้อมที่แบบจะ ประสานกับเปิ้นได้อย่างใดอะเนาะ
อืมหันว่ามีการอบรมให้กลุ่มเฮาตัวเองกับเจ้าองค์ความรู้ต่างๆหมู่เนี้ยการบริหารจัดการน้ำ
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะ
เจ้าอือฮึ
เพราะว่าเกษตรกรกับธกสนี่มันขาดกันบ่ได้เลยเจ้า
<laughs> เจ้าเหมือนกับอันคู่กันนะเอ็เนาะ
เจ้าแม่นะเจ้า
เจ้า อือฮะเป็นตี้เปิ้งให้เกษตรกร
ถ้าเป็นตั้ง เจ้าเป็นตั้งธกสมาคู่เกษตรกรเนี่ยเหรอเนาะ
<laughs> เจ้า ก็เพราะนั้นการจะปลูกพืชอะหยังเขาก็พอการตลาดเนาะที่นี่ปลูกพริกเป็นส่วนใหญ่ก็ป้อนสู่โรงงานตัวอีกก็เจ้าก็ว่า
เจ้า เจ้ามีพริกมีข้าวเจ้า
ส่วนใหญ่ เจ้า
ว่างสู่โรงงานนะเจ้า
อืมแป้งซอสอย่างต่างๆเนาะแสดงว่าน้ำท่าเฮาก็บริหารจัดการได้ในกลุ่มเฮาแล้วก็การจ่ายน้ำนี่เฮาคิดน้ำกันจะได้อะเจ้าในกลุ่มเฮาต้องเก็บค่าน้ำตัวแม่นกับเจ้า
เจ้า เจ้าเป็นลูกบาเจ้า
อืมเจ้า
ตอนนี้เราคำนวณดูแล้วกะตอนนี้เราก็จะจ้าทุกปีลูกบาทละสองบาท ถึงสามบาทแล้วแต่ช่วงของการใช้น้ำใช้ไฟอะเจ้า
อืมเจ้า ก็ต้องมาอู้กันก่อนนี่แม่นกับเจ้าในกลุ่มเฮา
ใช่ค่ะคือมามามาประชุมกันเนาะอยู่ที่มาที่ที่ประชุมอะค่ะ
เจ้าอืมเพื่อจะได้ประหยัดการใช้น้ำเนาะให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เจ้า
เจ้าเพราะว่าเราต้องคิดการน้ำตัวแม่นกับเจ้าแล้วก็ในส่วนการที่เราได้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนี้ก็เป็นทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางแม่นกับเจ้ากับตังธกส
แต่ละค่ะ เจ้า แต่ละเจ้า
เปิ้นกว่าจะอนุมัติให้เฮานี่หมู่เฮาต้องเตรียมการหยังก่อนแม่นก่อเจ้า
ใจแล้วเจ้า นานกว่าจะได้ค่ะ ต้องเตรียมเอกสารเตรียมอย่างไว้เนาะ
เจ้า
เขาก็ต้องดูความเหมาะสมดูพื้นที่อะค่ะ
เจ้า ก็ถือว่าที่นี่เคย มีปัญหาเรื่องน้ำมาก่อนเนาะขาดแคลนน้ำก็เลยได้รับการอนุมัตินะเจ้าในการแปลงเปิ้นฮ้องจุดตั้งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรขึ้นนะเจ้าอันนี้
เจ้า เจ้า
ทำให้กลุ่มเกษตรกรเฮาตอนนี้ปลูกพืชได้ นักขึ้นเนาะมีรายได้มั่นคงขึ้น
เจ้าทำให้เกษตรกรมีรายได้ ก็มี การครองชีพที่ดีขึ้นมาเนาะ
เจ้า
เจ้าเจ้า
แก้ปัญหาให้เกษตรกรเฮาได้ตัวถ้าเฮามีน้ำเฮาก็ทำการเกษตรได้นะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
เจ้า
ที่ไหนมีน้ำที่นั่นรอดเจ้า รอดทุกอย่าง
<laughs> แม่นละเจ้า
แล้วเป็นเจ้า
แล้วตอนนี้อันกลุ่มเฮาอันได้วางแผนอะไรอย่างกันแหมก็ที่จะเพิ่มต้นทุนน้ำอาจจะช่วยกันดูแลป่าหรือว่าปลูกอย่างเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเอียมีการอู้กันพ้องกับเจ้าในกลุ่มผู้ใจน้ำบาดาล ของเฮา
ตอนนี้กำลังศึกษาหรือกันดูเจ้ายังยังบ่ได้ที่ว่าจะ คิดส่วนนี้อยู่แต่แต่มันมีอยู่ในแผนแต่ยังบ่บ่ได้ดำเนินถึงจุดนั้นเตือนนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งดำเนินมา ใหม่ๆนี่เองค่ะ
เจ้า แล้วถ้าเป็นเกษตรกรกลุ่มอื่นที่เปิ้นอยากจะ ให้ได้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรอย่างอี้พ่องนี่เปิ้นจะต้อง จะมีคำแนะนำให้เปิ้นยังจะได้พ่องสักหน่อยก็เจ้าคุณธนพัฒน์เจ้า
อ๋อ ตัวนี้นะคะมันจะมีของกลุ่มกลุ่มบาดาลที่ทางราชการเป็นช่วยอยู่นะคะผู้ติดต่อไปได้ที่เกษตรนะของกลุ่มอำเภอไข่อำเภอ
เจ้า
ที่ที่ท่านอาศัยอยู่นะคะแล้วก็ขอคำแนะนำตรงนั้นเพื่อประสานไปจุดของบาดาลอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม อ๋อไปที่ในของการเกษตรก่อนเองเนาะเจ้า
เจ้าในของการเกษตรกันเนาะเพิ่นก็จะได้วิเคราะห์ตรงนี้ประมวลผลตรงนี้ว่าพื้นที่คุณอยู่ตรงไหน มีความแรงแข็งมากแค่ไหนถึงจะเอ่อผ่านตรงนี้ไป ก็จะได้คำแนะนำเพื่อคือเข้าไปถึงบาดาลนะคะ
เจ้าเปิ้นทำงานกัน อันใกล้ชิดกันเนาะยังเป็นระบบเนาะบูรณาการกันเจ้า
ค่ะ
เจ้าเพราะว่าอันมันต้องเป็นพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำแต่แต่เอเนาะเจ้าเนาะเรามีความจำเป็นเนี่ยเนาะถึงจะ
ค่ะ
ขออนุมัติมาเนาะเพื่อที่จะ
ค่ะ
เปิ้นฮ้องว่าทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางที่เปิ้นดูในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนก็มีท่านผอ.
ดอกเตอร์ภพพรเศรษฐพฤกษาท่านเป็นผอ.ดูแลอยู่เนาะเพิ่นก็จะพิจารณาตามลำดับความสำคัญของแต่ละกลุ่มที่เสนอเข้าไปนะเจ้าพอได้รับการอนุมัติเปิ้นก็จะลงมาพอฮื้อเนาะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเปิ้นแปลงอย่างแล้วเปิ้นก็จะฮื้อตังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับผิดชอบต่อไปในการดูแลเอนะเจ้าเนาะเจ้า
ใช่ค่ะ
เจ้า ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำบาดาลในกลุ่มเฮามีอย่างเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำให้กลุ่มอื่นได้ทราบแหมก่อสักหน่อยเจ้า
อ่าตอนนี้เขากำลังดูของการแผนการของการทำงานของผู้คนในกลุ่มเนาะผู้จัดการในกลุ่มอยู่ ว่าเราจัดการได้ ดีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้เลยบ่มีคำแนะนำไปที่กลุ่มอื่นเพื่อเจ้าเลยอยากจะประมวลผลประเมินผลของคนในกลุ่มดูก่อนนะเจ้าการจัดการเนาะ
ก็ต้องพอความต้องการของคนในชุมชนตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยในการบริหารจัดการกลุ่มนะเจ้าในฐานะประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลหมู่สองตำบลโปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ลูกค้าธกส
ค่ะ
สาขาเด่นชัยจังหวัดแพร่คุณธนพัฒน์เหนียวแน่นนะเจ้าเพื่อเกษตรกรกลุ่มอื่นให้ไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโดยเฉพาะพืชท้องถิ่นเฮาส่วนใหญ่จะปลูกพืชพริกเนี่ยเนาะเพื่อเข้าสู่โรงงานแล้วก็เนี่ยนาตัวเนาะ ก็ติดต่อคุณธนพัฒน์เหนียวแน่นช่องทางไหนโทรศัพท์ไหนได้พ่องเจ้า
ค่ะ อ่าถ้าสะดวกก็ตีเบอร์เบอร์โทรเลยค่ะ
เจ้า
ศูนย์เก้าสาม สองแปดเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าโทรมาได้ทุกเวลาค่ะ
เจ้าแหมกำหนึ่งก็ได้เจ้าคุณธนพัฒน์เจ้าเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม สองแปดเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าค่ะ
เจ้าโทรศัพท์ได้เลยเนาะเจ้า
ค่ะเสร็จแบบซีเว่นเลยค่ะบ่ได้ปิดค่ะ
เอาละเจ้า <laughs> มาย่างเลยเนาะเมื่อค่ำเมื่อคืนมาย่างกับเจ้าเนาะยกเว้นเมื่อคืนเนาะพักผ่อนกันเนาะเจ้าเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าโอกาสหน้าเขาปิกมาพบกันแถมนะเจ้าคุณธนพัฒน์เหนียวแน่น
ได้ค่ะถ้าอยากมาเที่ยวชมอะไรอย่างจะมาได้ค่ะตามที่นัดเลยค่ะ
เนาะ มีมีมีอย่างพิเศษแถมพ่องเจ้าในกลุ่มของเรา
บ่มีอย่างค่ะแต่ขอขอฝากไว้ว่า จุดไหนมีน้ำที่ใดมีน้ำที่นั่นจะมีชีวิตชีวาค่ะ
เนาะใจกันประหยัดน้ำเนาะใจน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าคุณธนพัฒน์เหนียวแน่นเกษตรกรลูกค้าธกสเลขที่
ค่ะ
หกสิบสองทับหนึ่งหมู่แปดตำบลปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ลูกค้าธกสสาขาเด่นชัยจังหวัดแพร่กับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะเจ้าปากันได้กู้วันพุธหกโมงครึ่งแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าต้องขอบคุณทีมงานตังธกสสาขาแป้แล้วก็มีทีมงานท่านผอท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนท่านผอมโนชบัวองค์ผอฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนแล้วก็ท่านผอสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางดรภพพรเศรษฐพฤกษาดูแลอยู่นะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมคุณธนพัฒน์เหนียวแน่นจากธกสสาขาเด่นใจจังหวัดแพร่นำรายการจากท่านฟังไปก่อนทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณธนพัฒน์เหนียวแน่นเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ